ตัวเล็กแค่นี้ใช้พัดลมได้ไหมใช้ได้ครับพัดลมครับกินไฟไม่เกินสองร้อยวัตต์แน่นอนนะครับตัวนี้ให้แสงสว่างนะครับก็ยังได้เลยนะครับนะหลอดไฟหนึ่งหลอดครับสี่สิบกว่าวัตต์ก็ใช้ได้ครับใครนะครับที่ต้องการชุดใช้ไฟนอกสถานที่นะครับแบบพกพาแบบนี้นะครับสามารถเป็นชุดนอนนาชุดแคมปิ้งชุดขายของตลาดนัดได้นะครับนะการใช้ไฟไปไปตามนะครับจำนวนวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆนะครับนะตัวนี้มีจุดจ่ายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งจุดครับอย่างที่บอกไม่เกินสองร้อยวัตต์ครับมีพอร์ต ยู เอส บี ให้เสียบชาร์จมือถืออีกสองจุดครับตรงนี้หน้าจอแสดงผลสวยๆเลยนะครับดูทั้งเปอร์เซ็นต์แบตและสถานะการชาร์จได้ครับสวิตช์ปิดเปิดครับใช้ไม่ใช้ก็กดปิดกดเปิดได้ครับนี่นะครับมีแยกให้ทั้งฝั่ง เอ ซี ดี ซี นะครับนะและตรงนี้ครับเป็นจุดจ่ายไฟออกนะครับสิบสองโวลต์ ดี ซี นะครับอีกสองจุดเลยนะครับการเชื่อมต่อนะครับสำหรับการชาร์จนะครับมีอะแดปเตอร์แล้วแผงไปให้แล้วแต่พี่ๆจะใช้งานมีแดดก็ชาร์จแผงครับใครที่อยากได้นะครับนะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับในตะกร้าเลยครับ